พอไปหนึ่งช่วงตัวแล้ว ความโค้งมาตีโค้งเก่งไว้ยายคนเนี้ย ค่อยๆไปครับค่อยๆไป เออตีโค้งแล้วครับพายชุมพลพายชุมพลตีโค้งไล่จี้มาแล้วพายชุมพลจี้ตูดมาแล้วครับจี้มาแล้วพายชุมพลจี้มาแล้ว
มันเอาคนไวไว้ท้ายนะ
หมดแรงพอดี
แต่คนไวไว้ท้ายหรือไว้หน้ามันก็
อ้าว พายชุมพลบอกเร็ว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 
มีผลกันนะ
บ้านของมาแล้วบ้านของบ้านของยิ้มไปด้วยครับวิ่งไปก็ยิ้มไปใจดีแล้วกันพายชุมพลมาแล้ว พายชุมพล ตอนนี้พายชุมพลมาถึงเซ็นทรัลนะครับ บ้านของเลยเซ็นทรัลไปแล้ว บ้านของจะแยกราชภัฏแล้วครับ ต่อไปเป็นคนที่สามของบ้านของครับ พายชุมพลค่อยๆย่องแยงย่องแยงไปครับ
ไม่ทัน
มันเหนื่อย
มันอยู่ที่ว่าไม้
ระวังนะครับระวังล้มนะครับ ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ่าประชาสัมพันธ์นะครับ
โอ้โหพายชุมพลคนนี้มาเร็วครับเอาบ้านของบ้านของจะหนีพ้นหรือไม่พ้นครับดูคนนี้
ประชาสัมพันธ์ เปตองชายหัวรอเชิญที่สนามด้วย
เร็ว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 โอ้โหพายชุมพลคนนี้เร็วมากเลยครับ
เปตองชายหัวรอ
ไปครับจะทันหรือไม่ทัน
เชิญที่สนามด้วยนะครับ
มาแล้วครับเหลืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะทันแล้ว
นักกีฬาเปตองชายหัวรอนะครับเชิญ
ไปแล้วครับตอนนี้บ้านคองบ้านคองเปลี่ยน
โอ้หมด
ที่สนามนะครับ
คนที่สี่แล้วครับ
แรงแล้ว หมดแรงแล้ว สุดท้ายสูสี
เอาแล้วครับตอนนี้ พายชุมพล พายชุมพลบ้านคองพายชุมพลแซงไปแล้วครับ พายชุมพลแซงพายชุมพลแซงบ้านของค่อยๆบ้านของว่าไงบ้านของโอ้โหพายชุมพลคนนี้สุดยอดเลยครับ บ้านของเร็วครับ บ้านของอีกนิดนึงบ้านของอีกนิดนึง พายชุมพลคนที่ห้านะครับ มาแล้วครับพายชุมพลคนที่ห้า บ้านของว่าไงบ้านของตามทันไม่ทันบ้านของโอ้บ้านของคนนี้ก็เร็วครับบ้านของคนนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ ไปแล้วครับโอ้พายชุมพลคนนี้ก็เร็วฮะ ไปแล้วครับตอนนี้ระวังจะล้มครับระวังจะล้มประคองไว้ครับประคองไว้ประคองไว้เออประคองไว้ครับแม่ กระสอบมันเปื้อนมันหนักขึ้นมาบ้างเนี่ยฮะ ค่อยๆไปครับ อ๋อ พายชุมพลไปแล้วครับ บ้านของค่อยๆไป อ่า บ้านของ ผู้ช่วยธุรการงานป้องกันของมะขามสูง เออต้องให้มันวิ่งครับ มาแล้วเมื่อไหร่จะมาทักทีแล้วนะโอ้มาแล้วครับโอ้โห ทำไมไม่ให้วิ่งคนแรกเนี่ยเหรอ ทำไมไม่ให้วิ่งคนแรกเนี่ย ไปแล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาหน่อยเร็ว ยิ้มได้เยอะยิ้มเนี่ยเออแกต้องยิ้มเนี่ย <laughs> อ้าว หมดแรงครับหมดแรง <laughs> อ่ะต่อไปชายเลยไหมเอาชิงชนะเลิศชายก่อนไหม
ตัดตัดเชือกคู่ที่สามก่อนหาหาที่สามก่อนผู้หญิง